ตามรอยเท้าพ่อวันนี้มาดูบทสรุปวิถีชีวิตชุมชนบ้านนากลางจังหวัดพังงาที่ชาวบ้านแห่งนี้ได้น้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้จนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
เรา ได้ตอบสนอง โดยการ น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำเอาหลักทฤษฎีใหม่เป็นหลักในการปฏิบัติในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ในการพัฒนาหมู่บ้านในเชิงของเศรษฐกิจทำให้พี่น้องนั้นมีรายได้ทำให้พี่น้องลดรายจ่ายทำให้พี่น้องได้มีโอกาสในการดำเนินงานต่างๆ วันนี้พี่น้องประชาชนในจังหวัดพังงานั้น มีความรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และก็ได้น้อมนำในการปฏิบัติ โดยร่วมกันในการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ เพื่อดูแลให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความสุข
หลังจากที่ผมได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับจนตอนนี้ผมก็ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับนอกจากนั้นผมก็ได้นำความรู้ไปเผยแพร่ให้เขานะครับมาให้เขาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเขานะครับเพื่อให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีความมั่นคงตลอดไปครับ
ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะของทุกหน่วยงานที่มาบูรณาการช่วยกันเนี่ยทำให้หมู่บ้านนากลางเนี่ยค่ะสามารถที่อยู่อย่างเป็นสุขได้เพราะสามารถที่บูรณาการกิจกรรมโครงการทุกอย่างไปได้ด้วยดีโดยความร่วมมือของชาวบ้านซึ่งมีความพร้อมและก็ผู้ใหญ่บ้านและก็คณะกรรมการหมู่บ้านที่มีความพร้อมและก็มีจิตสาธารณะที่เป็นส่วนรวมค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชนได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุน ลงมาบูรณาการการขับเคลื่อนงานเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ชาวบ้านได้อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีหนี้สินสามารถที่จะมีเงินออมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองหมู่บ้านก็ได้บูรณาการกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อทำตามเจตนารมณ์ของแม่ของแผ่นดินในการนำเงิน มาพัฒนาต่อยอดแก้ไขปัญหาต่างๆของหมู่บ้านเช่นปัญหาสังคมปัญหายาเสพติดโดยนำแนวทางแห่งปัญญาดังคำฝันของหมู่บ้านที่ว่าหมู่บ้านนากลางปลอดภัยยาเสพติดพิชิตความยากจนชุมชนเข้มแข็งแหล่งเรียนรู้หลากหลายพลานามัยสมบูรณ์หลุดพ้นอบายมุขสุขใจคุณธรรมนำเศรษฐกิจพอเพียง
การสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็งด้วยการเดินตามรอยเท้าพ่ออาจจะเป็นการก้าวไปอย่างช้าๆและเรียบง่ายแต่ทุกสิ่งที่ได้ร่วมกันลงมือทำอย่างจริงจังนั้นจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนและผาสุก